พี่น้อง เฮาก็ยังอยู่กับไฮ่ทางโค้งนะครับ นี่ ตอนนี้ฝนก็ยังตกแฮงอยู่ พอเอารถมาถ่าใส่แล้ว น้ำไหลท่วมถนนเรียบร้อย พี่น้อง สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ 7,024 บาทครับ เย่ สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวกุ๊กไก่ในช่องอีสานบ้านข่อย นี่ มื้อนี้บ่าวกุ๊กไก่ก็ยังมากู้มันคือเก่าเนาะครับเนาะ ไป บ่เสียเวลาพี่น้อง ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ไป โอ้ กะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 15 กันยาเนาะครับเนาะ เป็นวันศุกร์ที่ 15 กันยา 2566 เช้านี้ฝนตกแฮงคักพี่น้อง เบิ่งน้ำรถ โอ้ น้ำไหลตามหนทางครับ ทางขาดหมดพี่น้อง เฮาก็ยังอยู่กับไฮ่ทางโค้งนะครับ นี่ ตอนนี้ฝนก็ยังตกแฮงอยู่ พอเอารถมาถ่าใส่แล้ว ชึบ อู้ เมินเมิน มันของเขา โอ้ หัวใหญ่ครับ มันก็เลย นี่ครับเนาะ หัวมันใหญ่ๆ เลยครับนี่ อู้ พอโซ่เนี่ย นี่ครับ มื้อนี้เฮากะสิใส่ไปตามแฮงรถไหวเนาะครับเนาะ ก็เอาพอดีที่รถบ่ติดก็ประมาณตัน 5 ถึงตัน 8 ครับพี่น้อง ถ้าหลายกว่านี้ดินก็หล่ม รถก็ติดนะครับ ดินหล่มเด้อครับนี่ นี่เบิ่งตีน ดินหล่ม ฝนตกแฮงคักขนาด ไป เดี๋ยวบ่าวกุ๊กไก่สิไปกู้มันก่อนครับ จะมาติดตามรับชมกัน บ่แน่ใจว่าฝนสิเซาบ่นะครับเนาะ อาจสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคักปานใด นี่ ฝนสิตกหรือว่าแดดสิออก เฮาก็สู้ครับพี่น้อง บ่ได้สนใจ ในเมื่อเฮาเลือกสิสู้แล้วนะครับเนาะ ไป ลุยลุยลุย นี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตก เฮ็ดบ่ง่ายเลยครับ เฮ็ดยากพุ้นล่ะครับ เฮาก็ได้มันไปประมาณหนึ่ง แต่ก็บ่หลายปานใด อุ้ย คักแน่ เด้อ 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 นี่ ทางอะ รถลงบ่ได้ครับ เดี๋ยวบ่าวไก่สิเบิ่งสภาพครับพี่น้อง อันนี้สภาพครับ โอ้ย <laughs> แน่นอน แน่นอน นี่ เส้นทางหนึ่งนี่ได้ขาดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ น้ำมาแฮง เส้นทางขาดเรียบร้อย โอ้ย พี่น้องเบิ่ง ทางขาดเรียบร้อยแล้ว ทางสัญจร อันนี้ทางเส้นจากบ้านดงดิบไปบ้านหนองแสงทงเนาะครับเนาะ นี่ ขาดเรียบร้อยแล้วครับ คักเนี่ย โอ้ย เสียดแล้วครับ น้ำไหลท่วมถนนเรียบร้อย พี่น้อง อันนี้เพิ่นกำลังดำนาแล้วนะครับเนาะ หม่องนี้เพิ่นกำลังดำนาแล้ว เพิ่นดำนาหล้าไหมครับพี่น้อง หากะดำนาแล้ว น้ำเพิ่นมาท่วมซ้ำ เอ้ย คักแน่ ไป บ่าวกุ๊กไก่ก็สิเข้าเมือกินข้าวกินน้ำก่อนครับพี่น้อง แล้วก็สิไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ก็ยังเป็นวันศุกร์ที่ 15 กันยา 2566 เนาะครับเนาะ โอ้ย คัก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  นี่ครับ ก็เป็นผลประกอบการ ตัวนี้พ่อเราก็ได้เข้าไปเฮ็ดอีกเนาะครับเนาะ เฮ็ดอีกได้พุ้นล่ะครับ อีกเกือบเต็มรถ เฮ็ดอีกประมาณหนึ่งหมดแล้วครับ เราจั่งได้ไปขาย เพราะว่าพ่อก็ได้ไปขายนี่ครับ ช่วงบ่ายเลยนะครับ เอามาเบิ่งผลประกอบการกันครับพี่น้อง อันนี้ราคาป้ายยังอยู่ที่ 3 บาท 50 เนาะครับเนาะ น้ำหนักที่เฮาได้ไป 2 ตัน 4 ครับ 2,380 กิโลกรัม หักอันเจือปน หักขี้ดิน 150 กิโลเนาะครับเนาะ หรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 6.3 เปอร์เซ็นต์ คงเหลือน้ำหนักสุทธิที่เฮาได้ขายอยู่ที่ 2 ตัน 2 ครับ 2,230 กิโล อันนี้เปอร์เซ็นต์แป้งครับพี่น้อง โอ้ เปอร์เซ็นต์แป้งบ่ดีปานใดพี่น้อง รอบนี้ 23 เปอร์เซ็นต์ครับ ได้ที่ 23 เปอร์เซ็นต์ ได้ราคาขายอยู่ที่ 3 บาท 15 ตังค์ครับ ก็เลยเป็นเงินทั้งสิ้น เทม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  7,024 บาทครับ มาเบิ่งกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ 7,024 บาทครับ เย่ อันรถนี่ก็เฮ็ดยากๆเนาะครับพี่น้อง โอ้ ฝนตก อันนี้ก็ถึงตอนแลงแล้วครับ บ่าวกุ๊กไก่เลิกงานแล้ว แม้แต่ตอนนี้เอง ฝนก็ยังตกอยู่ครับ โอ้ คักแน่พี่น้อง ไป สู้ต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวกุ๊กไก่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ จักเป็นหยังแหน่ดอก ก็กดไลค์กดติดตามนั่นแหละครับ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไปกู้มันต่อครับ